เล่นหุ้นแบบนี้เสี่ยงเจ๊ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ วันนี้โค้ชกวงสอนเล่นหุ้นนะครับ เราจะมาคุยกันว่าเล่นหุ้นแบบเนี้ยเสี่ยงเจ๊ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เสี่ยงยังไง เล่นแบบไหน คุณต้องดู คลิปเนี้ย เรียกว่า มือใหม่มือเก๋าก็ต้องดูนะครับ ยกเว้นเซียนหมื่นล้านคงไม่ต้องดูแล้วนะ โอเค เรามาดูกัน หลายๆคนนะครับ อันนี้เรียกว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้ว ตลาดหุ้นมีมาเป็นร้อยร้อยปีแล้ว แต่ว่าตอนนี้หลายๆคนยังยังใช้ทฤษฎี ที่มันถูกสร้างมาเมื่อร้อยกว่าปีก่อนนะฮะยังนับคลื่นกันอยู่ หลายๆคนเนี่ยก็ยังมานับคลื่นกันว่า จะต้องซื้อเวลามันลงมาห้า ห้าคลื่นนะครับ นับคลื่น Elliott Wave แล้วก็ตีเส้นแนวโน้ม แล้วก็ เรียกว่าตามตำราทั่วไปครับ ซื้อตอนทะลุแนวต้าน แล้วก็ขายตอนทะลุแนวรับนะครับ ซื้อหลายตัวมากเพื่อป้องกันความเสี่ยงตามที่ เรียกว่าหลายๆสำนักสอนมานะครับ แล้วก็เอาเงินออมมาลงทุนจนหมดตัวเลย อันนี้คือถ้าเล่นแบบห้าข้อนี้เสี่ยงเจ๊ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะฮะ คราวนี้ ผมจะสอนคือว่าไม่ต้องไปนับหรอกคลื่นนะฮะ เส้นแนวโน้มก็ไม่ต้องตีนะฮะ แล้วก็ เราซื้อตอนทะลุแนวรับนะครับ แล้วก็ขายตอนทะลุแนวต้านนะครับ แล้วก็ราคาต้องนิ่งด้วยนะ ไม่ไปต่อแล้ว แล้วโฟกัสแค่ สองสาม บริษัทนะครับ เอาเงินที่เราเล่นมาลงทุน แล้วก็ ถัวเฉลี่ยด้วยรายได้หลายทางนะครับ อ่ะ เรามาดูกันก่อน เนี่ยคลื่น Elliott Wave ก็คือว่า มันจะมันจะเชื่อว่าในการที่จะราคาจะวิ่งขึ้นไปเนี่ย อ่า มันจะมีประกอบด้วยราคาหุ้น คลื่นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถูกไหมฮะ พอครบห้าปุ๊บ มันก็จะเริ่มแกว่งตัวแล้วก็ลง เวลาลงก็จะเหมือนกัน จะมีคลื่นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบมุมรูปมุมขวาล่างเนี่ย เนี่ยคือขาลง หลายคนนะ พอขึ้นไป พอลงมาห้าคลื่นแล้วเนี่ย เข้าซื้อเลย โดยที่ไม่ได้ดูเลยว่า หุ้นพวกนั้นเนี่ย เรียกว่างบการเงินเป็นยังไงนะครับ หลายๆครั้งเราเราเจอว่าลงมาห้าคลื่นแล้วเนี่ย มันจะมีคลื่นลูกหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ สำหรับขาขึ้นเนี่ย เราก็ยังเจอว่ามันขึ้นไปห้าคลื่นแล้วเนี่ย บางคน อดใจไม่ได้ไปซื้อคลื่นลูกที่ห้าลูกที่สี่ โดยที่คิดว่า มันจะต้องขึ้นต่อ สุดท้ายมันก็ลงจริงๆนะ แต่พอ พอมันลงมาแล้วเนี่ย มันกลับขึ้นมาใหม่เนี่ย คราวนี้ก็ใจร้อน เจอลูกที่หนึ่งลูกที่สองก็เข้าเลย สุดท้ายมันก็กลายเป็นลง ขายเป็นขาลง แล้วก็ลงไปสี่ห้าลูก อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ เราควรจะเลิกนับไปได้แล้ว ตัวนี้ไม่ควรจะใช้นะครับ การตีเส้นแนวโน้มเนี่ยก็เหมือนกัน ตีได้แต่ว่าเราต้องใช้ให้ถูก บางครั้งเนี่ยเราตี downtrend เวลาเป็น downtrend มาอย่างรูปทางซ้ายนะมุมทางซ้าย เราก็ถูกสอนมาว่ามันลงอยู่ไม่ควรจะไปซื้อถูกไหมครับ เราก็ไม่ซื้อ รอให้มันเป็น uptrend อย่างในรูปทางขวาเนี่ยแล้วเราค่อยเข้าซื้อ แต่พอซื้อปุ๊บสักพักมันก็กลายเป็นยอดดอยแล้วเราก็ ติดหุ้นหุ้นตกแล้วก็ไม่กลับมาอีก แล้วก็งงกันไปนะครับ บางคนถือหุ้นข้ามปี เพราะว่า ทำทำตามเทรนด์เนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย เส้น trend line อ่ะยังมีประโยชน์แต่ว่าเราต้องใช้ให้เป็นนะครับ เนี่ยเห็นไหมกำลังหุ้นกำลังขึ้นเนี่ยตี trend line ปุ๊บขึ้นชัวร์เข้าซื้อปุ๊บหล่นนะตกมาที่เดิม ที่เดิมนี่หมายถึงที่เดิมก่อนที่มันจะขึ้นนะครับ แต่เราเนี่ยติดดอยแล้วเรียบร้อยเราซื้ออยู่บนยอดที่สูงที่สุดเลยนะ เนี่ยบางครั้งนะเวลาหุ้นลงลึกๆเนี่ยเราไม่กล้าซื้อเพราะมันจะลงไปถึงไหนนะ เรารอให้ขึ้นแบบรูปทางขวาเสร็จเราเราให้เข้าซื้อสักพัก เออสักพักคือคือหุ้นมันวิ่งหนีขึ้นไปแล้ว เราซื้อไม่ทันแล้วพอขึ้นไปไปซื้อแล้วก็กลับมาเหมือนรอบนี้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การตามเทรนด์เนี่ยมันใช้ไม่ได้อีกแล้วนะครับในโลกสมัยใหม่นะครับ เพราะทุกคนรู้กันหมดนะ เนี่ย พอมันมีสัญญาณให้ซื้อใช่ไหมครับทะลุแนวต้านเข้าไปซื้อเสร็จสักพัก หุ้นก็ไม่ไปไหนแล้วก็ทะลุลงมาทะลุแนวรับก็กลายเป็นขาย ขายแล้วก็ขาดทุนนะ ทนไม่ได้หลายๆคนทนไม่ได้ก็ขายทิ้งนะเพราะว่าตอนซื้อไม่ได้ดูว่าหุ้นดีหรือเปล่า ใครเจอแบบนี้บ้างครับเนี่ยสภาพแบบเนี้ย ผมเชื่อว่า ส่วนใหญ่จะเจอแบบนี้ เนี่ยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราไม่ประสบความสำเร็จในการลงทุนนะครับ บางคนซื้อหลายตัวเลยนะฮะแล้วก็แรกๆติดลบนิดๆหน่อยๆสักพักติดลบกันทั้งกระดานนี่ก็ไม่ไหว นะครับเอาเงินออมาลงทุนหมดตัวเลยก็จบเลยเหมือนกันนะครับ คราวนี้คิดใหม่ทำใหม่นะครับไม่นับขึ้นไม่ตีเส้นแนวโน้มนะครับ เราดูนะครับหุ้นที่ มีผลประกอบการดีแล้วก็ราคาตกลงมาเยอะแล้วอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ดูว่ามัน sideway เมื่อไหร่พอ sideway เสร็จแล้วทะลุแนวรับลงไปให้เข้าเลยนะฮะสักพักมันจะวิ่งดีดขึ้นมาอย่างรุนแรงเพราะว่าการที่มันลงเนี่ยคือการที่รายใหญ่กว้านซื้อนะครับ กว้านซื้อจากรายย่อยมันทำให้ราคาตกเพราะว่ามีคนเหมาหมด พอเหมาหมดแล้วเนี่ยของขาดตลาดราคาจะพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ พุ่งขึ้นมันมีหลายอย่างบางทีเจ้าไล่ซื้อเพราะว่าช่วงนี้มันถูกมากแล้ว ไล่ซื้อ พอราคามันเหมาหมดเนี่ยตอนมันร่วงลงมาเหมาหมดเหมาแล้วก็ยังไม่หมดของเงินยังเหลือก็กว้านซื้อขึ้นมาอีก มันก็จะเกิดการกระชากอย่างรุนแรงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือว่าจุด เรียกว่าเป็นจุดดีที่ดีที่สุดที่เราจะตามทันรายใหญ่นะครับพอทะลุแนวต้านเข้าไปก็ขายเลยเพราะรายใหญ่จะขายให้รายย่อยตรงนี้นะครับ ซื้อแค่ สองสาม บริษัทพอครับไม่ต้องถัวเฉลี่ยเยอะนะครับ เวลา มีปัญหาจะได้จัดการได้เร็วนะครับแล้วก็ อย่าใช้เงินออมทั้งหมดนะครับมาลงทุนในหุ้นนะครับ เราต้องเอาเงินที่เราใช้ เที่ยวเล่นหรือใช้สิ้นเปลืองเนี่ยมามาลงทุนดีกว่า เป็นการฝึกนิสัยของเราด้วยนะครับ ส่วนเงินออมเนี่ยก็เอาไปลงทุนในด้านอื่น เฉลี่ยกันไปนะครับ หารายได้จากหลายๆทางนะครับ หุ้นมีขึ้นมีลง ช่วงที่หุ้นตกหนักๆอาจจะกินเวลาถึง สองถึงห้า ปี เพราะฉะนั้นเราต้องมีรายได้จากหลายๆทางนะครับ เพื่อที่ว่าจะเอามาลงทุนในหุ้นที่ราคาถูก แล้วก็สะสมหุ้นในช่วงที่ขาลงแบบนี้นะครับ วิธีหาหุ้นปันผลง่ายๆเลยนะครับ เข้าไปที่ settrade ดอท คอม นะครับ เลือก เซ็ต เอช ดี แล้วก็เลือกหุ้นที่สนใจ สามารถเข้าไปดูที่หมวดงบการเงินได้ บรรทัดล่างสุดนะที่อัตราส่วนเงินปันผลนะ หาหุ้นที่มีปันผลสูงๆ แล้วจ่ายต่อเนื่องนะครับ แล้วเราเลือกเอาเลยครับ ตัวไหนตกมาลึกจัดเลย โอเค ขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมวันนี้นะครับ สามารถติดตามผมได้ที่ Facebook เล่นหุ้น ไทยแลนด์ หรือ Subscribe Channel นี้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ ขอบคุณครับ